ไปต่อกันที่สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาหรือกคศ เห็นชอบปรับเงินเดือนค่าครองชีพข้าราชการเจ้าหน้าที่ของรัฐเริ่มหนึ่งพฤษภาคมนี้ค่ะ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาหรือกคศซึ่งที่ประชุมได้เห็นชอบการปรับเงินเดือนของข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐโดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดและหนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดโดยแบ่งเป็นสองกลุ่มได้แก่กลุ่มที่หนึ่งคือการปรับอัตราเงินเดือนแรกบรรจุ ทุกคุณวุฒิโดยทยอยปรับอัตราเงินเดือนแรกบรรจุเพิ่มร้อยละสิบต่อปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ที่บรรจุด้วยคุณวุฒิปริญญาตรีจะได้รับเงินเดือนไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทและปรับคุณวุฒิอื่นๆให้สอดคล้องกันและกลุ่มที่สองการปรับเงินชดเชยผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการปรับอัตราเงินเดือนแรกบรรจุพร้อมกับการปรับอัตราเงินเดือนแรกบรรจุการปรับเพิ่มเงินเพื่อการครองชีพชั่วคราวดำเนินการโดยกระทรวงการคลังซึ่งสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนหรือกพ.ได้เชิญหน่วยงานบริหารงานบุคคลของข้าราชการแต่ละประเภทมาหารือในกรณีดังกล่าวและเสนอกพ.พิจารณาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยจะแจ้งอัตราเงินเดือนแรกบรรจุและการปรับเงินชดเชยที่จะใช้บังคับเพื่อให้องค์กรกลางบริหารงานบุคคลดำเนินการซึ่งสำนักงานกคศ.ได้จัดเตรียมร่างกฎหมายที่เกี่ยวข้องมีการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการก่อนจะนำเสนอกคศ.พิจารณาในเดือนมีนาคมได้แก่ร่างหลักเกณฑ์และวิธีการกำหนดอัตราเงินเดือนสำหรับคุณวุฒิที่กคศ.รับรองเพื่อบรรจุและแต่งตั้งเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาร่างหลักเกณฑ์และวิธีการกำหนดอัตราเงินเดือนสำหรับคุณวุฒิที่กคศ.รับรองหรือการปรับเงินเดือนชดเชยผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการปรับอัตราเงินเดือนแรกบรรจุใหม่ ร่างกฎกคศ.การให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับเงินเดือนสูงกว่าหรือต่ำกว่าขั้นต่ำหรือสูงกว่าขั้นสูงของอันดับพศ.เพื่อรองรับการปรับอัตราเงินเดือนแรกบรรจุและปรับชดเชยผู้ได้รับผลกระทบสำหรับคุณวุฒิปริญญาเอกในวันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด